เตี้ยอุ้มค่อม โครงการ Airport Rail Link หนี้สะสม ติดหล่มโควิด รัฐและเอกชนต้องร่วมกันแก้นะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับที่มารับชมรับฟัง วันนี้มีข่าวจากผู้จัดการออนไลน์นะครับ หรือว่า เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ได้รายงานว่าจากผลการศึกษาความเชื่อเดิมนะครับ ว่าการทำรถไฟความเร็วสูงจะขาดทุนหนัก โดยหวังไว้ว่าจะมี Airport Link มาช่วยประคองตัวเลขความเป็นไปได้ในโครงการ แต่โควิด สิบเก้า ก็มาทำให้โครงการสะดุดนะฮะ เพราะว่าแทนที่ Airport Link จะมีรายได้ กลับมีตัวเลขผู้โดยสารลดลงเป็นอย่างมาก กลายเป็นภาระแบบเตี้ยอุ้มค่อม มีเสียงกระซิบจากคนในกระทรวงคมนาคมครับ ก็เปิดเผยว่า วิกฤตโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน ก็คือดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภานะฮะ ที่เอกชนจะต้องเข้ามาเดินรถไฟฟ้า Airport Link อย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุดนั้น ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ก็เพราะมีเหตุเรื่องผู้โดยสารที่ลดจำนวนลงเป็นอย่างมาก จากข้อมูลของกรมการขนส่งทางรางระบุว่าจำนวนเฉลี่ยผู้โดยสารรายวันในระบบขนส่งทางรางทุกระบบ พบว่ามีผู้โดยสารลดลงมากกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่มีการล็อกดาวน์และการประกาศเคอร์ฟิว ถึงแม้ในปัจจุบันจะมีข่าวการเตรียมเปิดประเทศแล้ว แต่ก็ยังใช้เวลาหลายเดือนแน่นอนนะกว่าตัวเลขผู้โดยสารจะดีขึ้น ก็เนื่องจากโครงการนี้เป็นรูปแบบ รัฐร่วมลงทุน รัฐร่วมเอกชนลงทุนหรือว่า พี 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 จึงทำให้ผู้ร่วมลงทุนทั้งรัฐและเอกชนต้องร่วมกันแก้ปัญหานะครับ โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานรัฐต้องไม่เสียประโยชน์นะฮะ รัฐต้องไม่เสียประโยชน์ ซึ่งล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติให้ผู้ร่วมทุนทั้งรัฐและเอกชนหาทางออกร่วมกันนะฮะ โดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแนวทางการแก้ปัญหาผลกระทบจากโควิดให้กับคู่สัญญา ซึ่งจะทำให้การเดินรถไฟฟ้าในช่วงรอยต่อของการรับมอบพื้นที่โครงการดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง โดยเอกชนขอผ่อนผันการชำระเงินค่าสิทธิ์บริหารโครงการ Airport Rail Link ออกไปอีก สาม เดือนนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วก็เพิ่งลงไปนะว่า ซี พี ขอแบ่งชำระเป็น สิบ งวด ซึ่งก็ขอปรับรูปแบบการจ่ายจากเดิมที่จะต้องชำระงวดเดียวทั้งก้อนเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทเนี่ย ขอผ่อนเป็น สิบ งวด สิบ ปี ต่อมาก็มีการเจรจาต่อรองให้เหลือเป็น หก งวด ทั้งนี้ในการเดินรถ Airport Link ของเอกชนในช่วง สาม เดือนที่ได้รับการผ่อนผัน รายได้ทั้งหมดจะตกเป็นของรัฐนะครับ ทีนี้แหล่งข่าวก็ยังกล่าวต่อว่าวงการก่อสร้างก็เปิดเผยนะฮะว่ากรณีนี้ เอกชนคู่สัญญา ต้องรับภาระดอกเบี้ยกว่าพันล้านบาทนะครับ หนึ่งพัน ล้านบาทเลย แลกกับการแบ่งจ่ายค่าสิทธิ์ ถือเป็นต้นทุนที่จำเป็นต้องแบกรับ เนื่องจากปัจจุบันโควิด สิบเก้า ก็กระทบยอดผู้โดยสารที่หายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญนะครับ ที่ทำให้สถาบันการเงินไม่มั่นใจ จึงทำให้เอกชนไม่สามารถหาเงินมาจ่ายค่าสิทธิ์ได้ ถือเป็นความท้าทายครับของเอกชนผู้ที่มาร่วมลงทุน ซึ่งแม้จะเป็นรายใหญ่ แต่ก็เป็นหน้าใหม่ในวงการก่อสร้าง ทำให้เอกชนนี่ก็ต้องเผชิญกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมเลยนะครับ ข้อมูลผู้โดยสาร Airport Rail Link ช่วงระหว่างเดือนมกราคมจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วลอกใหม่พบว่าในเดือนสิงหาคมนะฮะมีสถิติผู้โดยสารต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ เหลือเพียงเฉลี่ย เก้าพันสามร้อยห้าสิบหก คนต่อวัน ก่อนที่จะค่อยๆกลับมาดีขึ้นเป็นเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสี่ คนในเดือนกันยายน สำหรับรถไฟฟ้า Airport Rail Link นั้นภายใต้การบริหารการเดินรถโดยบริษัทเอเชียเอราวัณก็จะยังคงเดินหน้าให้บริการผู้โดยสารมี แปด สถานีบริการ ก็ประกอบไปด้วยสถานีพญาไทสถานีราชปรารภ สถานีมักกะสัน สถานีรามคำแหง สถานีหัวหมาก สถานีบ้านทับช้าง สถานีลาดกระบัง และสถานีสุวรรณภูมิ เปิดให้บริการตั้งแต่ ตีห้าครึ่งจนถึงหกทุ่มนะฮะ ก็คือศูนย์ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงยี่สิบสี่นาฬิกายกเว้นในช่วงปฏิบัติตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่า สบค ก็เปิดดำเนินการถึงห้าทุ่มนะครับ มีค่าโดยสารระหว่างทางนะฮะ ตอนนั้นก็ สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท ตอนนี้ก็ต้องวัดใจนะครับว่าระหว่างนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ ตุลา ก็คือที่ผ่านมานี่นะครับ เอกชนเข้าร่วม พื้นที่นะฮะ เข้าบริหารแล้วนะครับ เข้าบริหารจัดการ พื้นที่ของ Airport Link ทั้งหมดแล้ว แต่ระหว่างเลื่อนนี้นะฮะ สามเดือนที่รัฐได้ตกลงเลื่อนออกไปเนี่ย กว่าจะหา หาข้อตกลงกันได้นะครับ ว่าจะชำระ สิบ งวดหรือ หก งวดที่เขาคุยกันไว้เนี่ย สามเดือนนี้นะครับ ที่เลื่อนไปก็คือรายได้จะตกเป็นของรัฐทั้งหมดนะครับ แล้วก็สิทธิ์ในพื้นที่ก็ยังเป็นของรัฐอยู่นะฮะ ระหว่างนี้เข้ามาก็เก็บรายได้ให้รัฐไปก่อน หลังจากนี้ สาม เดือนก็ต้องดูว่า ข้อตกลง สิบ งวดหรือ หก งวด หรือชำระแบบไหน ถึงจะเป็นสิทธิ์ของเอกชนที่เข้ามานะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปครับ ก็หวังว่าเอกชนจะพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็การผ่อนคลายมาตรการต่างๆ ก็จะทำให้ผู้โดยสารได้มาใช้บริการเยอะขึ้น แล้วก็โครงการมีรูปแบบอะไรที่ดูดีขึ้น ผู้โดยสารก็ต้องมากขึ้น ตามปริมาณ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็หวังว่ามันจะมีแต่อะไรที่ดีๆเข้ามานะครับ วันนี้ก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ